เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยกันนะครับผม ใน part นี้นะครับเราจะมาว่าในเรื่องของสายฟรีสามารถหาน้อง Nemesis มาได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเราสามารถหาได้จริง ๆ ในรูปแบบของการการันตีในกรณีที่ใครแบบเกลือจริงๆนะฮะการันตีคืออะไรในตู้น้อง Nemesis หรือว่าตู้ limited ตู้นี้ครับที่เขาบอกว่ามีโอกาสได้รับ Nemesis อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสุ่ม แปดสิบ ครั้ง ผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสหลุด rate ก็มีนะครับไม่ได้ว่าสุ่มครบ แปดสิบ การันตี Nemesis ให้เราเลย โอกาสหลุด rate ก็มีหลายๆคนก็หลุด rate กันมาแล้ว ในกรณีที่ผมบอกว่าเราสามารถการันตีน้อง Nemesis ได้คือการที่เราสะสมชิปแดง หรือว่าทองเปลวเพลิงนะครับเกิดใหม่อันเนี้ยที่เราได้จากการสุ่มแต่ละครั้งแต่ละครั้งขึ้นไปครับมันสามารถนำไปแลกในร้านค้าได้นะครับก็จะเป็นอันนี้นะฮะแบบการันตีเลยก็สามารถแลกได้ในรูปแบบแบบคำว่าไม่จำกัด ก็สำหรับใครที่อยากจะอัพดาวเนาะก็แลกเอามา ก็สามารถแลกได้ในรูปแบบของการการันตี ซึ่งสายฟรีครับสามารถทำได้เพราะว่าน้องในกิลด์ของผมเนี่ยที่เล่นเป็นแบบรูปแบบของสายฟรีอ่ะเขาสามารถทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ Nemesis มา สี่สิบ นะครับส่วนในการอัพดาวอาจจะยากหน่อย ในกรณีที่เขาทำแล้วสุ่มได้คือเราต้องใช้วัตถุดิบในการสุ่ม ซึ่งตัวละครในตู้ Nemesis ครับมันต้องใช้ลูกแก้วนิวเคลียสแดงในการสุ่มเท่านั้น ซึ่งนิวเคลียสแดงครับนอกจากการเติมเราก็สามารถซื้อได้ในรูปแบบของคริสตัลดำคริสตัลดำถ้าจะเอาแบบการันตีเลยร้อยยี่สิบก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คริสตัลดำถ้าผมคำนวณไม่พลาดอะไรนะ ตกอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน คริสตัลดำซึ่งมันเยอะมากๆสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาคริสตัลดำไปใช้กับอะไรก็เอามาลงกับตู้นี้ได้ หรือว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้ต้องการน้อง Nemesis อ่ะสามารถเก็บคริสตัลดำเนี่ยไว้สุ่มในตู้ต่อไป ซึ่งระยะเวลาตู้อ่ะเหลืออีกประมาณ สิบสี่ วันนะครับก็จะหมดตู้นี้ไปแล้วก็จะรอไปตู้ต่อไป ส่วนใครที่แบบเผลอสุ่มไปแล้วประมาณ สี่สิบห้าสิบ นะครับไอทองเปลวเพลิงเนี่ยครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็นทองดำในตู้นี้เราก็สามารถมาแลกของในตู้นี้ต่อได้ ในกรณีที่ใครแบบสุ่ม ไปแล้วนะครับแล้วไม่อยากสุ่มต่อเนาะอ่ะซึ่งคริสตัลดำนะครับเราสามารถฟาร์มหาได้จากแผนที่ ในการเปิดกล่องนะครับหรือว่ากล่องเสบียง ซึ่งไอ้กล่องเสบียงนะครับผมมันจะมีอยู่สองรูปแบบ ถ้ากล่องเสบียงไหนได้ลูกแก้วนิวเคลียสทองครับเราจะได้คริสตัลดำมากล่องละ ห้าสิบ แต่ถ้ากล่องไหนนะครับได้ลูกนิวเคลียสม่วง เราจะได้กล่องละ ยี่สิบ นะครับผมอันนี้คือในกรณีที่เราแบบฟาร์มกล่องตามแผนที่หรือว่าตาม map ต่างๆนะครับผมก็สามารถฟาร์มไปได้ก็ใช้ประมาณสาม map เป็นหลักๆเนาะแล้วก็ค่าความสำเร็จนะครับจะมีเรื่องของคริสตัลดำในการแจกด้วยอันนี้สามร้อยในการทำค่าความสำเร็จอยู่ที่ห้าร้อยนะครับสำหรับใครทำความสำเร็จในตรงนี้ซึ่งบอกเลยว่าสามารถทำได้ ในกรณีที่เราสุ่มไปได้แล้วแล้วไม่อยากอัพดาวหรือว่ายังไงก็สามารถสะสมรอตู้ต่อไปได้อย่างที่ผมบอกเนาะ ซึ่งน้อง Nemesis ของเรานะครับมันเป็นตัวละครประเภทของคอธาตุสายฟ้า ความสามารถของน้องนะครับจะอยู่ในสายของ support หรือว่า heal นะฮะคือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าความโกงของน้องนั้นอะเวลาเล่นในรูปแบบของการ PVP อะมันโคตรจะโกงอย่างมากเลย ในรูปแบบของการเล่น PVP นะแล้วก็เล่นกับพวกคอธาตุสายฟ้าเนี่ยโกงจัดๆนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่ม หรือว่ายังไม่มีงบหรือว่าอยากจะหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกนะฮะก็ต้องร้าน Over Top Up ร้านนี้ ถูกสะดวกประหยัดนะครับรวดเร็วสำหรับใครที่สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปนี้นะฮะขายของกันหน่อยนะครับผมในส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นส่วนของการป้ายยากันสักหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่สุ่มน้อง Nemesis มาแล้วไม่รู้ว่าน้องเขาเก่งยังไงมีความสามารถในรูปแบบไหนนะครับอย่างที่บอกไปว่าน้อง Nemesis นะเป็นตัวละครประเภทของคอธาตุสายฟ้า สามารถนำไปเล่น combo กับตัวละครที่เป็นธาตุสายฟ้าได้เช่นเดียวกัน ก็จะช่วยเพิ่มเรื่องของ status ธาตุสายฟ้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยเรื่องของการต้านทานสายฟ้า ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับเราจะพบเจอบ่อยมากๆในรูปแบบของการ PVP ก็สำหรับใครที่เข้าไป PVP แล้วรู้สึกว่าหัวร้อนกับตัวละครตัวนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกลียนอย่างมากเลยนะครับใส่ของสถานะสายฟ้านะฮะ สำหรับตัวละครที่จะเอามา combo ก็จะมีตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวซาเมีย ที่เป็นตัวละครคอสายฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สามารถนำมา combo คู่กับตัวน้อง Nemesis ได้นะครับซาเมีย อีกชิ้นหนึ่งจะเล่นเป็นโครนะครับในรูปแบบของการ PVP นะจะเป็นสามสายฟ้าเลย และ combo กันค่อนข้างที่จะโกง อ่าก็แบบ PVP เอาง่ายคือเข้าไปนัวกันใกล้ๆอ่ะคือถ้าไกลก็เจอซาเมียยิงเงี้ยเนี่ยไกลเจอเจออย่างเงี้ยเข้าใกล้ก็โดนอย่างเงี้ยบอกเลยว่าโคตรจะโกงอย่างมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครน้อง Nemesis ก็ไม่ควรพลาดนะครับส่วนใครที่เพชรไม่พอก็เติมผ่านร้านเติมเกมของผมได้นะครับก็คือร้าน Over Top Up นั่นเองร้านสปอนผมเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน Over Top Up งั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับไปดูในรูปแบบของการ PVP ดีกว่านะครับว่ามันโกงกันแบบไหนนะฮะมาฮะเดี๋ยวเราไป PVP กันก็ต้องลุ้นอีกว่าอีกฝั่งอ่ะเขามีซาเมียกับ Nemesis หรือเปล่า ถ้ามีก็ตึงนะครับออกแนวค่อนข้างที่จะตึงมือกันหน่อยนะครับผมก็เลยเอาตัวที่แก้ทางมานั่นก็คือ เมอร์ลินนะฮะเอามาแก้ทางตัวละคร Nemesis นะฮะสถานะไฟช็อตอะเอาง่ายคือเมอร์ลินมันช่วยแบบการซีซีได้นิดนึงอะในการที่เขาใช้ skill หรือว่าแบบใช้ passive ตัวละครนะ มาตัวแรกที่เราเจอเขามีอะไรบ้างที่รู้คือ นี่ครับ เขาจะพยายามเข้าใกล้เราก็ยิงเน่เนี่ยดูอะ คือแค่เนี้ย แล้วก็นี่ใครดาวเยอะกว่าจากนั้น แล้วก็ฟันครับจึ๊บจึ๊บ ทำลายเกาะทำลายเกาะเห็นไหม โดนแช่แข็งโดนช็อตโดนทุกอย่าง คือแสดงว่าเขาไม่ได้สามดาวนะ เอาเล่นเมอร์ลินเหมือนกันเหรอเล่นเมอร์ลินเหมือนกันเหรอน้อง เล่นเมอร์ลินเหมือนกันเหรอครับแล้วก็ Nemesis <laughs> โคตรเกรียนอ่ะดูอ่ะโคตรเกรียนเลย โอ้ย เอเนจีหมดเอเนจีหมด แต่เราก็เมอร์ลินมา เรียบร้อยนะครับผมเรากลับระยะเราก่อน โคตรจะโกงนะครับดูอะเสาสายฟ้าเราเนี่ยเข้าใกล้ก็โดนช็อตอะ อันนี้เขาน่าจะชาร์จยิงได้ได้เพื่อนเพื่อนชาร์จเหรอ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิเข้าใกล้โดนเสาก็เจ็บ โอ้ยโอ้ยเราเราก็เจ็บกันเนี่ย
夢の世界。
ไม่ โอเคเราออกห่างจาก นั่นเขาได้นี่ ต้องระวังนะครับเขาก็ทำลายก่อนเราไปเราก็เกลียนๆเขาอยู่ มาเข้ามาใกล้ๆสิครับ อย่าลืมนะครับว่าเมอร์ลินเวลาเปลี่ยนอาวุธอ่ะมันจะเหมือนได้ฮิวอ่ะเอาจริงอ่ะถ้าอัพดาวได้จะโกงมาก ปั่นปั่น ไปปั่นปั่นปั่น อาร์ พี จี โดนทุกอย่างโดนทุกอย่างไม่พอเอาเอาไปอีกนิดนึงช็อตอีกเนี่ย เอาจริงเอามาเล่น PVP มันโกง คือโกงมากครับสำหรับใครที่อัพ Nemesis ขึ้นสามดาวแล้วมันจะปลดล็อกเรื่องของไอ้ขอบเขตสายฟ้าเนี่ยไอ้นี่คือจะเป็นอะไรที่ป่วนมากๆนะครับผม โอเคฮะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์สายฟรีก็สามารถมี Nemesis ได้แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าเราไม่สามารถปั้น Nemesis ให้มันสูงสุดๆจริงๆถ้าสำหรับใครที่อยากจะปั้นสูงจริงๆคุณต้องดวงดีในการสุ่มนะครับถ้าใครเกลือหน่อยก็จะออกแนวการันตีแต่ถ้าไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการจริงๆเราสามารถรอตัวละครในตู้ถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันเชื่อได้เลยครับว่าเราสามารถเก็บทรัพยากรหรือว่าดองของเนี่ยได้ทันแน่นอนนะครับอย่าลืมว่าแผนที่ที่มีระบุณตอนนี้มันยังไม่ใช่ทั้งหมดของตัวเกมนะครับยังมีแผนที่ที่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งด้วยซึ่งมันค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างมาก สำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับและถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของก่อนใครด้วยละกันสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ